คิดถึงครัวนั้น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 คิดถึงครัวนรกเลยไอ้เหี้ย มันรสชาติของมะนาวเหรอได้เหรอ
ที่มึงกินเปรี้ยววะเนี่ย
อ่าโอ้ย
มาแล้ว
กูยังชนะเลยกูกูยัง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 ไอ้เหี้ย
ไอ้เคียงออกช้าไอ้สัตว์
มึงก็ออกช้ากูอีกเวรใช่ไหม อืม
รายการต่อไปนี้อาจมีภาพเสียงหรือกัญชากรุณาดูดก่อน แล้วค่อยดูนะจ๊ะอาฮิอาฮิอาฮิ
ดีไอคอนก็มาแรง
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Bully Lab โย
อาจารย์ตัวเอง
เนี่ยเปิดเปิดเงี้ย
อ๋อยังใช่ไหม
เอา
ไอสัตว์ กูก็ยังงงเลยทำเหี้ยอะไร
สวัสดีครับยินดีต้อนรับี
เดี๋ยวด ปรับมาอยู่
รีบรีบมาเลย เปิดรายการเลยแบบลุย สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนสู่รายการ Bully Lab โจโจ โจ โอ้ เฮ้ย เนี่ยทำนี่เลย แบบให้มันดูมีชีวิตชีวาเลยดิเอาไหมนะเอาไหม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Bully Lab
คัดยังไอ้เหี้ยเนี่ย
รายการ Bully Lab วันนี้เป็นรายการเกี่ยวกับการทดลองนะครับผม ก็ทดลองในวันนี้เป็นหมวดหมู่เกี่ยวกับ การทอดแล้วกันอ่า อ่านั่นแหละ
ใบใบใบ
เราเป็นคนใบ้อันนี้ไม่ไม่ไม่พูดนะเน้นเน้นเน้นใบ้อย่างเดียว
ใบ
หมดพูดกันน้อยกูเนี่ยขยันพูดเหลือเกินล้าแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
ถามมันดิเหี้ยแม่งเขียนมา ครับเชิญเลยครับ
เนี่ยเป็นไงถ่ายนอกสถานที่มันก็จะมีอะไรที่มันไม่แบบไม่คาดคิดอย่างนี้แหละ
ไง มันจะสงสัย
ไม่ต้องทำตามกู
เอา
ตามกูเดียวพอ
ขอโทษครับ
เฮ้ยอย่าพูดช่วยพูดบ้างดิ
มึงไปเถียงมึงก็เถียงกับมันดิ
เสียงใคร
เถียงกับภูมิกับอ่ะไอ้สัตว์ให้เดี๋ยวกูเล่นเล่นให้เดี๋ยวกูเล่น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 ให้กูเล่นหน้า
เสียง ทำทำหน้าอย่างนี้เลย
ไม่มีพูดเลยสัตว์
ทำหน้ายกคิ้วยักคิ้วเลยหนึ่งสามนึก ทัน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  อ่าการทอดในวันนี้ก็จะมีเกี่ยวกับพวกผลไม้
เย้
อ่าผลไม้ในวันนี้มีอะไรบ้างอ่ะจ่าบอกคุณผู้ชมไป
ผลไม้ของเราก็จะมีอยู่ในโหมดเปรี้ยวกับหวานปนกันได้หนู
อ่าไป
ระหว่างแรกอยู่ในโหมดเปรี้ยว
อ่า แล้วแล้วระหว่างแรกคือ
ระหว่างแรกไง
ระหว่างระหว่าง ระหว่างแรก
เอาตามความเข้าใจของกูแล้วกัน
อ่าไปไป กูว่าคนดูไม่เข้าใจที่มึงพูด
อ่ะอย่างที่หนึ่ง
อ่า
โหมดเปรี้ยว
นี่ หมดเปรี้ยว
มะขามเปียก
มะขามเปียก
นี่เปรี้ยวแน่นอน
อ่าอย่างที่สอง
มึงเปรี้ยวไหม
ไม่เปรี้ยว
โอเค
อาบน้ำแล้วด้วย
อย่างอืม
อย่างที่สอง
โคโลนยังว่าท้าอย่างเรา
ทาแล้ว
อย่างที่สอง
อย่างที่สอง
ไม่มะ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 นาว
มะนาวเดี๋ยวเดี๋ยว มาแต่พี่ก็ไปก่อนเสียงเข้า
อยู่ในหมวดต่อไปคือหมวดผลไม้หวาน
อย่างที่สามเลยเหี้ยจะ หมดจะมาหมดหมดที่ไหนนะเลย
อ่ะ
นี่กดจนตาลายไปแล้วเนี่ย อ่ะอย่างที่สามเลย
ไหนสาม
เออ
ของหวาน
พูดพูดไปเดี๋ยวพี่แจกมาก็เดี๋ยวพี่แจก
ส้ม
อ่าส้มอย่างที่สี่อย่างที่สี่
ไหนสี่
อ่า
ลองกอง
อ่า ลองกองที่ภาษาอังกฤษว่าที่ภาษาอังกฤษว่า connector
เฮ้ยคอร์เตอร์เปล่า
character
ถูกต้องอ่ามันมาแล้วมึงสั่งของเขาเปล่า
กูสั่ง ก็สั่งอันนี้ไอ้อะไรนะพิซซ่าไม่ใส่หน้า
เดี๋ยวตอนนี้กูจะใส่หน้ามึง
แต่วันนี้ จ่าจะรับบทเป็นเชฟ
เย้
กันอ่าเป็นคนทอดเรามีเตามีวัตถุดิบ
อ่า ถูกต้อง
เรียบร้อยแล้ว
ถูกต้อง
แต่เรามาทำการทดลองกันเลย
อืมไม่
มึงคิดอ้าวมึงกูถามก่อนก่อนที่จะกินมันเนี่ยถามก่อนว่ามึงคิดว่ามันจะกินได้ป่ะ
ปิดคลิปเลยได้ไหม
เฮ้ยอย่าเพิ่งกินไอ้เหี้ยผีเหี้ยอะไรเร็วขนาดนั้นคุณลิ้นตอนกัน เรามาดูกันว่าการทดลองในวันนี้ ใน Bully Lab น่ะ จะกินได้หรือกินไม่ได้จะได้เรื่องหรือไม่ได้เรื่องอ่ะแต่ไปดูกัน
เดี๋ยวตบท้ายด้วยใบมะยมทอด
หนักกว่านี้ก็ โอ้โห
ของของแถมไง
เออของแถมแล้วแต่มึงแล้วกันนะ นี่แหละ คือวัตถุดิบของเราใน อี พี นี้อ่าก็เดี๋ยวทวนอีกทีแล้วกันก็จะมีส้มนะมีลองกอง
อ่า
มีมะนาว
อ่า
อ่ามะนาวนี่ปอกแล้วเรียบร้อยด้วยแล้วก็มะขาม
อ่า
มะขามทอดนี่ผมสนใจมากนะไม่รู้ว่ารสชาติเป็นยังไงเรามีเชฟมาด้วยนี่ครับเชฟ
ถูกต้อง อืม สวัสดีครับ
นี่ชื่ออะไรครับเชฟ
ผม ไม่ได้คิดเลย
เร็วดิคิดคิดคิด
สวัสดีครับผมเชฟ แปมคู่แข่งเชฟป้อม
อ่า เออเชฟแบบไม่นามสกุลแม่นามสกุลว่า
อืมแปมแปม
อ่าง่ายนะไอ้เหี้ยคิดง่ายมันเร็วไงเข้าใจอยู่มันเร็วคิด
เชฟแปมแปม
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยไหมอ่ะ
อ่า
นี่มีเตาเลยนะก็
คงไม่ต้องทวนวัตถุดิบใช่ไหมครับ
ทวนแล้วทวนแล้วก็บอกคุณผู้ชมนะครับห้ามลอกเลียนแบบนะครับผมดูพวกเรา BullyChip ทำดีกว่านะ
ครับผม
ก็เป็นวิทยาการแล้วกันดูเพื่อความสนุกนะครับผม
อันนี้คือแป้ง ทอดกรอบ
เอ้ยนุ่นมีไม่ใช่ผู้สนับสนุน บอกไม่ได้แต่อยากอยากมีเหมือนกันนะ
แต่รู้เดียวว่าแป้งทอดกรอบ
อนาคตอาจจะมีรายการทางกับข้าว
อ่า
อร่อยอร่อยก่อนเวลาแบบคุณกำลังกินข้าวช่วงเวลาเย็นๆแล้วก็มาดูรายการเราเปิดรายการเรากินข้าวไปด้วยอ้วกไปด้วย
ใช่ คิดถึงคิดถึงครัวนั้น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  คิดถึงครัวนรกเลยไอ้เหี้ย ทำไมเริ่มจะติดปากถึงครัวนั้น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  มา ขั้นตอนแรกเราจะต้องทำอะไรกันต่อ
แกไม่เห็น กูเห็น กูเห็นไอ้เหี้ยโคตรชัด
ถึงครัวนั้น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 
ไม่มีคำว่าลกเลย นั่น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  โอ้ยเหี้ย จอมถีบแม่งไง จะเอาฮาไปไหนกูถามจริง เดี๋ยวเรามาดูนี่เชฟเดี๋ยวเอากระทะมาเลยเรามีกระทะกระทะในการทอดนะคุณผู้ชมกระทะมันต้องแบบเป็นกระทะมาตรฐานจากมิจะ
ได้ครับผม นี่ ฮะ
มึงเอาอะไรมึงมาเนี่ยกระทะอะไรเนี่ยอันนี้อันนี้มาทอดเหรอเนี่ย
อะไรครับ ไม่ผมเอานี่มาทอดแทนกระทะไอ้ยา
แฮ่ บ้าหรือเปล่า
เอาจริง
นี่เส้นกระตุกไปนอนละเมอไอ้เหี้ย <laughs> เอานี่ทอดเหรอเนี่ย
ใช่
บ้าหรือเปล่านี่เขาไปกองอาหารไอ้เหี้ย
เอากูคิดว่าเป็นกระทะกูเลยหยิบมาแม่งเลย
เอานี่นี่กระทะทอด
ไม่
นี่พอดี
จริงๆอ่ะกูคิดว่านี่คือกระทะกูคิดว่านี่คือตัวกรองไง
อ่า มักซิดิ่งก็ได้ตายง่ายด้วย ดูจากการแต่งตัวเชฟแล้วแม่ง น่าเชื่อถือเหลือเกินเชฟเนี่ย
ตอนนี้ผมจบจากเชฟแปดดาวแล้วครับ
เฮ้ยมันมีห้าดาวไอ้เหี้ยมันจบจากไหนมาไอ้สัส
เอ้าผมจบแปดดาวห้าดาวเขาไม่รับ
อ๋อก็คือมันต่ำไปเหมือนกันแหละ
ใช่
อ่า
ไม่เขาเนี่ยไม่รับกู ครับสนใจมานั่งกินด้วยกันไหมครับ
ไม่ชวนทุกคนนะใครผ่านไปผ่านมาเท่านี้
<laughs> อย่างอย่างอย่างน้อยกูก็ต้องมีเพื่อนท้องเสีย
กูนี่ไอ้เหี้ย
เอ้า
นั่งเนี่ยเอาเลยเลย
คนเดียวมันไม่สะใจ
เริ่มเลย นี่นะ
ขั้นตอนแรก
อืมทำไงก่อน
เราก็มาคนแป้งกัน
ไม่ฉีกก่อนนะ
ขอโทษครับ เฮ้ยให้เขาเห็นไม่ได้
ไว้ใจได้ไหมเนี่ยเชฟ
ก็บอกแล้วจบมิชลินแปดดาว
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันจะระเบิดไหมเนี่ยหรือยังไง
ดูท่าใส่แป้งสักก่อน
อ๋อมีเจ๋งดีว่ะ ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเห็นเชฟใส่ท่าแบบนี้
อ่ากูคู่แข่งเชฟนี่ไง
เชฟอะไรนะชื่อเชฟอะไรนะ
จักแม่งจำไม่ได้ ขั้นตอนต่อไปใส่น้ำ
อ่า ไปดูจาก YouTube มา
มั่วล้วนๆ
สบายใจแล้วกู
พอมันคนนี่กันแล้วก็ใส่น้ำอีก
ลุ้นก่อนว่าจะเปิดเตาติดหรือเปล่า
ถ้าแป้งมันเอ้ยถ้าแป้ง ถ้า แป้ง
แปรงฟันเลย มันจะร้อนไหมเนี่ย ตายดิมันร้อนไหมเนี่ย
มันมีไฟมันก็ต้องร้อน ไม่ต้องห่วงไอ้หนู ทีนี้เราตั้งน้ำมันไว้ประมาณนักสิบแปดชั่วโมง
อืม กูกลับแล้วไอ้เหี้ย
เดี๋ยวก่อนรอสักนิดนะครับคุณลุง <laughs> อะไรครับ ฝั่งนี้หาครับคุณลุง มาเลยครับเลย ครับสวัสดีครับ <laughs> อู้ แป๊บนึงครับคุณลุงครับแป๊บนึงครับ ครับ โทษทีครับ ฮะแน่งงสิ
ก็นี่เป็นเป็นเป็นดูนะต้องบอกมันก่อนว่า
ของอย่างไอ้สัส มึงบ้าเปล่าเนี่ย สะกิดอยู่ได้สะกิดไม่พักเลย พูดไม่รู้เรื่องแล้วพูดแม่งซะเร็วเลยยังไม่ใส่อารมณ์อีก
นี่นะนี่
นี่ครับฝีมือ
เอ้ยให้เชฟจัดการดีกว่าเชฟเชฟ
นี่
นี่อะไร เฮ้ย
ฮะ
นี่อะไร
ของทอด
อ๋อโอเคมีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
นี่ไงครับ อันนี้ก็จะมีส้ม
เออ
มีมะขามเปียก
โอ้หิวเลยหิวเลยเนี่ยหิวแล้วเนี่ย
มีส้มมีมะขามเปียกมีมะนาว
อ่า
แล้วก็
อ่า
รองกอง
นี่
อ่า
ดมก่อนไหมแต่ อันนี้มึงทอดใหม่ๆแล้วเนี่ย
ใช่
ร้อนๆเลยก็คือต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่าไอ้เตาที่เราเอามามันเสีย
อ่าใช่
เออแล้วต้องไปเปลี่ยนที่ทอดใหม่เขาทอดในบ้านเตาปิกนิกกันเนาะ
กลิ่นเหมือนแมลงทอด
จริงเหรอ อืมเอาเราลองชิมกันเลยไหม
อ่ะ
อ่ะมึงอยากกินอันไหนก่อนนะ
อะไรก่อนดี ส่วนตัวอยากกินของเปรี้ยว
อืมกูอยากกินของมันมาก่อนเนี่ยไปชุบมาไปชุบมามา อ่ะเอามาก่อนเลย
ออกช้ากูกูยังชนะเลยกูกูยัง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 ไอ้เหี้ย
ไอ้เคียงออกช้าไอ้สัตว์
มึงก็ออกช้ากูอีกเวรใช่ไหม มาครับ
เฮ้ยแมนแมนแล้วแม่งทอดเหมือนเหมือนกันหมดเลยนะเนี่ยต้องต้องดูนะเฮ้ยอย่าเพิ่งแกะดินี่นี่นี่มะขามนะเนี่ย
อืม
นี่นะ เฮ้ย เอาก่อนแกกินให้ถามกันรสชาติเป็นแบบไหนคิดว่ารสชาติเป็นแบบไหน
น่าจะเปรี้ยวออกว่ารสชาติแป้งทอดกรอบหน่อย
อ๋อเออน่าจะประมาณนั้นผมก็ว่านะ
ลองลอง
ผมว่าน่าจะกรอบนอกนุ่มใน
อ่า
อ่ะเอาหนึ่งสอง
อาจจะนุ่มนอกนุ่มในก็ได้
เอออ่ะ หนึ่งสองสามไป มันคือเนื้อมันอร่อยที่กินเหนียวกินเนี่ย เนี่ย หมดเลย
เหี้ยเหมือนก่อนแล้วเดียวสัตว์
ไปไหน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 เออ
ได้นะ
อืม มันเกลือ มาแล้ว โอ้ย
แรกๆมันกรอบ
หลังหลัง
หลังเปรี้ยวปี๊ด
โอ้ย โอ้หาที่พิง
แต่ถามว่า เมนูนี้ได้นะครับสำหรับคนที่ชอบเปรี้ยว
สรุปก่อนเมื่อกี้รสชาติเป็นไง
ถือว่าโอเคในระระระดับหนึ่ง
อ่าก็คือมันมันกรอบนะแต่มันจะไปเปรี้ยวข้างหลัง
ใช่ ใช่เม
ไม่ไม่กรอบนอกนุ่มในนะเปรี้ยวเปรี้ยว
ใช่ เมนูเนี่ย สำหรับคนที่ชอบเปรี้ยว
อ่า
แบบเปรี้ยวจี๊ดเลยอะได้แต่ว่าอยากกินแบบว่า
เออ
ทำแบบว่าเมนูแปลกๆอะไรเงี้ย
อืม โอเค
เต็มหนึ่งเฮียอะไรกันสองชิบหาย
เต็มหนึ่งคะแนนให้เท่าไหร่
ให้ครึ่งนึง
ศูนย์จุดห้า เลยแค่นี้พอคนหนึ่งแม่งเต็มสิบเต็มร้อยเอาเต็มหนึ่งพออ่ะมาดูเมนูต่อไปดีกว่า
นะ ถูกต้อง อ่ามะนาว
มะนาวอ่ะ
ใช่แต่รู้สึกว่าเหมือนสัไอ้มันซาลาเปา มา
คิดว่ามันเป็นซาลาเปาเลย
ใช่
อ่ะมึงเอาคุณคิดว่ารสชาติเป็นแบบไหน
ซาลาเปารสเปรี้ยว หรืออาจจะซาลาเปาปลาบูด
บูดเหี้ยเลย ไม่มึงคิดว่ารสชาติเป็นแบบไหน
ก็น่าจะเหมือนเดิมละกรอบนอกนุ่มใน
เออว่าผมว่านะกรอกแล้วก็เปรี้ยว
ถูกต้อง
เอามึงใส่มะนาวเป็นลูกเลย คือกินเลยนะกินเลยนะหนึ่งสามมาก็ให้นะนี่
อืม
location ข้างหลังแม่งดูเป็นไงรายการอื่นไม่มีนี่รายการผมเป็นไง
สุดยอด
หนึ่งสองสามมาก็ให้นะ ไป อืม อร่อย ผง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  เปลือกเปลือกไอ้เหี้ย
อ่า โอ้ย อืม ก็ได้นะ อืม
เฮ้ย นี่ไงไอ้เหี้ย
แรกๆมันออกขมๆพอเราเคี้ยวไปสักพักออกเปรี้ยวเปรี้ยวก็จืด
โอ้ย อ่า
โอ้ย
มาแล้ว
รสชาติของมะนาวแหละได้นะ
ที่มึงกินเปรี้ยววะเนี่ย
แต่ส่วนตัวคนอื่นอะ ได้หรือไม่ได้ไม่รู้แต่ส่วนตัวผมอะ คิดว่าโอเค โอเคสำหรับคนที่ชอบเมนูเปรี้ยว ส่วนตัวผมก็ชอบ แต่ว่า ไม่ได้ชอบทำกินแบบแบบนี้อันนี้เอามาทดลองให้พี่น้องดู ว่ารสชาติมันจะออกมาเป็นยังไง รสชาติเป็นไง
ส้นตีนเนี่ย
ถูกต้อง แต่เมนูเนี้ย
น้ำตาแตกเลยเห็นไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
และในต่อและและต่อไป เราจะไปชิมเมนูหวานกัน
มามาเจอเมนูต่อไปเลยดีกว่ามันจะเป็นไงนะครับผม เป็นไร
ใส่แมส
ผมไม่ต้องใส่หรอกขนาดนี้มันมันติดอยู่แล้วแหละไม่ทันแล้วล่ะ ของไฟเป็นของหวานนะ
ใช่ครับ
หลอดตายแล้วกูไอ้เหี้ยเมื่อกี้เหมือนเหมือนแบบเอาชีวิตไปทิ้งกับมะนาวลูกเดียวอะ
แต่อันนี้ก็เหมือนจะไม่รอดตายเหมือนกัน ถึง
ไหนไหนมามามา
ถึงจะหวานแต่ครับเสิร์ฟทั้งเปลือก
เลย
ถูกต้องครับ
อะไรวะ
ส้มแล้วก็ลอง
ส้วม
น้ำส้วม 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 น้ำส้วมไม่เอา
คุณอยากเลือกของเล็กหรือของใหญ่ก่อน
นี่เนี่ยเอาลำแม่งเลย
ได
กรอบๆนี่กรุบกรุบกรุบแกบ
้
นี่คือไม่ได้ปอกเปลือกนะนะ ส้มทั้งมันเลยนะ
นี่ไง
เหมือนเหมือนความกรอบแม่งแบบแค่เป็นแบบบังหน้า
อืม
ฉากบังหน้าเฉย มากูเอาเลยตัดสินใจกินเลยแล้วกันไม่เป็นการเสียนาฬิกา
one two
ไม่แก้หน่อย
three
เสียเวลาเสียอะไรไม่แก้หน่อย
เอามามาใหม่ลืมหมดแต่พูดของหมดแต่พูดของกู
เดี๋ยว เอาเลยเอาเลยเกี่ยวเลย
มา
มาเนี่ยนะ เหนียวซ้ำไป ไอ้เหี้ยมันใหญ่โพด ยัดไงอ่ะ อืม อร่อย
ก็ดีนะ
อืม อืม
ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น แล้วก็ เราทั้งรสชาติแป้ง แล้วก็ส้ม ทั้งมันทั้งหวาน
อืม
ในรสเดียวกัน
โอเคโอเค
ก็ถือว่าดี
ไม่คือ
แต่ถ้าจะให้ดีกว่านี้
อยากกินดีกว่าจริงอยากกิน
หั่นน้อย
โอเคกูว่าโอเคเลย กินได้ก็ได้พอกินได้นะ แต่ที่แบบขายออกเกินเปลือกนะ มึงกินเปลือกไปปะเนี่ย อ๋อ โอเคโอเค ถือว่าถือว่าถือว่าผ่าน
ได้ถือว่าได้นะ
ต่อไปดีกว่า
ลองกอง อืม
ลองกอง นี่กัน ลองกองอันนี้แบบไม่ได้ไม่ได้ปอกเปลือกนะเนี่ยคือ
นี่ ใช่ครับ
เต็มเต็มลูก นะ เฮียต่อละอย่างเฮียท้องกูจะเสียไหมเนี่ยเฮีย <laughs> สรรหาแต่ละอย่างมาแดก
อีกอย่างเดียว อดทน
อดกลั้น
อดกั้นอดทนอดกั้น
อดกลืน อดกิน
กลืนไม่ได้
อดกินอดตะกรูอดตะกล้าอดมังกี้อดมังกี้เต็มไปที่เต็มไปกูเต็มไปที่เต็มไปเอ้ยเดี๋ยว
ปิดรายการแค่นี้นะครับกลับบ้าน หลายจึ๊กเหลือเกิน
ลองกองนะหนึ่งสองสามไป
แย่
รสชาติมันจะเป็นอย่างนี้ฮะ เอาเอาโทษทีกินแล้วโทษ
อร่อย อืมได้
อ๋อเปลือกหัว
มันมีขม
อืม
แต่ตอนนี้ขมเปลือก
อืมอืม
อืม
อืมได้ได้
ก็ได้
โอเค ผมเปลือก
มันเหมือนกินเนื้อได้ด้วย
ผมเปลือก
ก็ อาจจะเป็นเมนูที่ ไม่ถึงกับแปลกมาก
ฮะ
แต่ก็
เนี่ยนี่นี่นี่
บางแต่ว่าบางคนก็ไปทำแดกอ่ะ
อันนี้คือปอกเปลือกกันนะ
อืม
นี่
นะ
อืม
อืม
ถ้าปอกเปลือกแล้วกินอร่อยอ่ะ ทอด
อันนี้
อร่อยแนะนำเมนูใหม่ใครจะไปจะไปสานต่อความฝันก็
อ่า
จัดไป
อันนี้เราก็มาลองแบบว่าการแบบปอกเปลือกดูว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงกับการแตกกับการแตกกับการแตกต่าง
อร่อยมั้ง
เนี่ยเห็นไหมตัดสินใจถูกละมาถ่ายบนบ้าน ยังร้องขู่ตะไกลเลยสัตว์
ฝนตก
อันนี้คือปอกเปลือกกันนะ
อร่อยว่ะ
แล้วก็เรามาดูกันว่าปอกเปลือกกับไม่ปอกเปลือกอันไหนมันจะโอเคกัน
นี่อร่อยเออ มันก็ทำซะชิ้นใหญ่เหี้ยปากนี่ยังเล็กอยู่ เป็นไง
ปอกเปลือกดีกว่า
ใส่เปลือกดีกว่า
ปอกเปลือก
ใส่เปลือก
ปอกเปลือก เดี๋ยวมึง
กินก่อนกินก่อนกินก่อน
เดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงจะได้ใส่เฟือกไอ้สัตว์
โอ้โทษโทษโทษ
อืม
เอา
มันเคี้ยวมันเคี้ยวมันเคี้ยวเพลินแล้วรสชาติหวานของส้ม
เคี้ยวเพลินแบบไหนเคี้ยวเพลินอ่ะ
เคี้ยวเพลินอ่ะ รสชาติหวานของส้ม
อ๋อแล้วรสชาติเปรี้ยวของอะไร
ของตัวของตัวเฮี้ยนี่แหละสัตว์เอ้ย แม่งไม่น่าคิดเลยสัตว์ อยากอยากแถม
มีไหมรถบัสรถเบนซ์รถเก๋งจักรยานมอเตอร์ไซค์ตุโตโยต้ามีไหม
รถตุ๊กตุ๊ก
อืมมาจากพี่อะไรบ้าเปล่า
อยากมีเมนูเสริมเหลือเกิน
ในสวนก็จะมีไม่ว่าแกงเผ็ดแกงไก่แกงอะไรชูชีมัสมั่นผัดหมี่แกงกะหรี่โป๊แตกแฮ่
อ่าเป็นไงล่ะ
ครบเป็นไงครบ ก็กูคนเดียวไอ้เหี้ย
เอาละเอาเหี้ยเอ้ยกูสาวโชว์หล่อด้วย
สรุปเมนูไหนเอาว่าสี่อย่างเนี้ย ชอบอันไหนมากสุด
ส่วนตัวนะ
โอเคผมว่าคุณตัดสินใจถูกต้องมากที่
ไอ้เหี้ยยังไม่ได้พูดเลย อ่ะ
คุณชอบตัวไหนมากสุดหนึ่งสองสามสี่
ส่วนตัวชอบสาม
หรือว่าจะสี่สามสองหนึ่ง
ชอบสาม
หรือสองหนึ่งสามสี่หนึ่ง
สาม
หรือห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สามสักสามทีไหมไอ้เหี้ย เอาละครับส่วนตัวเนี่ยชอบส้ม
ไม่เอาไม่คำว่าส่วนตัวดิ ส่วนตัวไม่เอาเฉยแล้ว
เฉยแล้ว
เออเอาคำอื่น
ส่วนรวมชอบส้ม
เออ
ส่วนรวมกูชอบชอบส้มมา
เออ
แล้วมึงอ่ะ
กูชอบนะแต่กูไม่ชอบมึง
อ๋อไอสัตว์เอ้ยกลับบ้าน
เดี๋ยว กูว่าถ้ากูนะ ชอบมะขาม จริง
มันเป็นยังไง
เออมันเออมันกรอบเว้ยแล้วมันมันมีเม็ดแบบเหมือนมันมี texture อะ texture กรุบกรุบกรอบกรอบเออแล้ว
อืม มันได้รสชาติเปรี้ยวๆ
เออใช่แต่ไม่
มันแล้วก็เปรี้ยวตามอะไรเงี้ย
แต่แค่ไม่ชอบตอนท้ายเฉยแต่ลองกองก็ชอบนะลองกองอ่ะ
เออลองกองก็ได้นะแต่ว่าส่วนตัวชอบนี่ส่วนรวมชอบส้ม
เออ มันถูกบีบบังคับ
คือ เอาละครับต่อไปนี้ ก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้
มึง present ให้อาจารย์เลย
เผื่อเผื่อเขาชอบไงเปลี่ยนเปลี่ยนการจบบ้างเปลี่ยนการจบบ้าง
ไอ้นี่ไอ้นี่ present ตอนมัธยมเยอะ
เปลี่ยนการจบบ้าง
พอจบการมีรายงานแต่เพียงเท่านี้
โอเคครับ สำหรับคนที่ดูอยู่
เฮ้ย มึงจะมาปิดมึงจะมาปิดภาษาอย่างนี้ได้นะ
อืม
เอาภาษาอื่น เอาที่มึง
ล้างล้างล้าง
ไม่รู้อ่ะกูไม่เห็นแต่กล้องเห็น ลนไม่ต้องเป็นที่อะไรลนตั้งตั้งนานแล้ว
และใครที่อยู่
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาเคไม่เอาโอเคเลย
และใครที่ดูอยู่ณที่นี้
เออ อืม
ฝากกด Subscribe
อ่า
กดไลค์ กดคอมเมนต์
อืม
กดแชร์
อืม
ให้ด้วยนะจ๊ะ
เย่
ฮูบอโอเค
เย่ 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 เย่
พวกกูทั้งสองคน
เย่ เย่
ขอ ปิดรายการ
โย เย่
เพียง
เย่
เท่านี้
เย่
ครับส
เย่
วัสดีครั
เฮ้ยเดี๋ยว
บเอาผิดมือคือเอาผิดมือ
หวานแต่ประจัน
อ๋อแมงชีแมงชี
ก็รายการ BullyChip ขอบคุณทุกคนครับที่แวะเข้ามาชม การทดลองเราใน อี พี นี้แล้วการทดลองใน
เย่
อี พี หน้า
ถูกต้อง
เราจะทำอะไรแบบไหนมีโปรเจกต์อะไรที่แบบ ตื่นเต้นน่าสนใจ
อืม อ่า
หมายทุกคนได้กระโดดโลดเต้นและได้เฮฮากันอีก
อ่า เย่
นะฮะฝากติดตามด้วยนะครับผม
อืม
ก็ ถ้าคุณเข้ามาดูแล้วไม่เท่าไหร่อย่าลืม กด subscribe เราด้วยอ่าและอย่าลืม
อ่า subscribe นะ
ที่สำคัญที่สุดนะครับ อย่าบูลลี่กันนะครับผมอ่า
อ่า
สำหรับรายการ Bully Lab ใน อี พี นี้เราสองคนขอลาไปก่อนไว้เจอกันใน อี พี หน้านะจ๊ะ สวัสดีจ้า